เวลาเราจำเวลาตกฟากไม่ได้นะ
เวลาประมาณเอ่อแม่เคยบอกว่าประมาณเช้ามืด
เช้ามืดก็หกโมงเช้า
ใช่ค่ะ
เช้ามืดเช้ามืดนี่ยังไม่ยังไม่สว่าง
ใช่ค่ะยังไม่สว่าง
เออหกโมง หกโมงนี้ยังไม่ไม่สว่างก็ประมาณตีห้ากว่า เราเข้าใจว่าเราเกิดวันอะไรแม่บอกแม่จะดูปฏิทิน
วันพฤหัส
อ่าวันพฤหัส เราจะเป็นวันพุธกลางคืนหรือเปล่าอยู่หน้ามันก็พุธพุธกลางคืน เพราะว่าบางทีมันยังไม่สว่าง มกราเนี่ยถ้าหกโมงเช้าเนี่ยบางทียังไม่ยังไม่สว่างดี เพราะเวลาตก แต่ละช่วงจังหวัดเดือนนั้นน่าจะอยู่ประมาณตีห้าตีห้าสี่สิบ สี่สิบ ห้านาที ย้ายแต่ละราศี ลัคนาย้ายแต่ละราศีเขาประมาณสี่ห้าเราเกิดที่จังหวัดอะไรครับ
เอ่อน่านค่ะ
น่าน ลัคนาอยู่ราศีธนูแต่อาทิตย์เราอยู่ราศีกรกฎอาทิตย์ได้ธนูเศษ อืมดวงชะตาหมดทุกข์หมดโศก เราเป็นคนวันพุธกลางคืนจริงๆอ่ะเราเราไม่ได้วันพฤหัสบดี
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าสว่างปุ๊บเราถึงจะเป็นวันพฤหัสบดี
อ๋อ
เนี่ยโหราศาสตร์ไทยเราต้องผูกดวงเช็คดวงนะรู้เทวดาประจำเกิดของเรา ดวงชะตาเราเป็นคนวันพุธกลางคืนนะ
พุธกลางคืน
อ่าคืนคืนแรมสิบสี่ค่ำ อ่าเดือนสองปีวอกนะ
อ๋อ
นี่คือคือเนี่ยเดี๋ยวจะปริ้นแผ่นดวงให้แผ่นดวงเอาพกไว้ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัวทุกสุขท้อไว้นึกถึงพ่อแม่แล้วเราจะเวลาเราดูดวงหรือเช็คดวง สิบสองราศีอะไรพวกเนี้ย เราจะได้รู้ว่าเราเกิด ในตำแหน่งลัคนาอะไรเกิดราศีอะไร อ่าเราจะได้เข้าใจ แผ่นดวงก็พกไว้ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัวทุกสุขท้อให้นึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ มันจะมีแผ่นทองพวกนี้ให้เราเขียนเราก็ไปเขียนตัวเลขเราลง หรือเราจะทำเป็นพกไว้อย่างนี้ก็ได้ เราก็เขียนชื่อนามคุณเวลาไปสร้างพระหลอมพระ เราสังเกตไหมจะมีแผ่น
ที่แผ่นทอง
ใช่แผ่นทองส่วนมากคนไม่
ไม่ได้เขียนครับ
ไม่รู้ คนจะเขียนแต่ชื่อนามสกุล
เออ
อันนี้คือดวงชะตาของเราแล้ว
อืม
คือเลิกเกิดวันเดือนปีเกิดคำนวณที่เราตกฟากมาที่พ่อแม่คลอดเรามาเนี่ย เทเทวดาแต่ละองค์ท่านไปลงอยู่ตรงไหน เลขอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ก็คือแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ เราเกิดมาดาวอาทิตย์เราไปอยู่ราศีกรกฎคือเดินทางติดต่อสื่อสารเนี่ย หรือการงานอะไรได้ตำแหน่งเกี่ยวกับ งานต้องมีการสื่อสารการเดินทางติดต่อประชาสัมพันธ์หรือว่างานต่างชาติต่างแดนชีวิตต้องพัดพรากจากที่อยู่อะไรพวกเนี้ย อ่ามันเป็นความหมายเกี่ยวกับดวงชะตาของเรา แผ่นดวงก็คือพระบิดามารดาก็คือดวงชะตาของเราดวงเลขเกิดของเรา จะมีแผ่นอ่ามีพระคาถาให้นะเผื่อเราอยากจะสวดเผื่ออะไรพวกนี้เวลาทุกข์สุขท้อ อุปสรรคปัญหาเกิดมาเจอปัญหาเจออุปสรรค ก็คือเปิดดวงชะตาให้ให้เราตั้งนะโมสามจบแล้วเราก็สวดคำว่า มาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสัปปะจโยคำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อ สองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนาระจากนาระก็มาเป็นพุทธะพุทธะก็คือก้อนเลือดนั่นแหละ อยู่ในท้องแม่เราจากพุทธะก็กลายมาเป็นเปสีเปสีก็คือชิ้นเนื้อที่อยู่ในท้องแม่เรา วันที่เราเกิดมาเนี่ย เทวดาแต่ละองค์ท่านก็จะไปลงประจำนะครอบมาปุ๊บนั่นก็คือดวงชะตาของเราแล้วเวลาแผ่นดวงมาคนที่เกิดยังไม่สว่างนะ อ่าคือเลขแปดแปดไทยเนี่ยคือเทวดาประจำตัวเราก็คือวันของคือพระราหูอ่าคือเทวดาประจำตัวเราก็
อืม
แต่เลขห้าก็คือวันพฤหัสบดีถ้าเราดูปฏิทินมันก็จะเป็นวันพฤหัสบดีใช่ไหมล่ะ แต่ส่วนมากคนไม่เคยปลูกปลูกดวงไม่เคยเปิดดวงหรือไม่รู้ดวงชะตาตัวเองเราก็จะไปจำแต่ วันพฤหัสบดีเวลาเราทำบุญเราก็จะทำบุญให้กับ ไหว้พระประจำวันพฤหัสบดีคือพระปางสมาธิส่วนมากแต่จริงๆของเรา พระประจำวันเกิดของเรา ก็คือ เทวดาก็คือพระราหู
อืม
นั่นคือดวงชะตาของเรา มันจะมีมีให้ให้ให้เราเข้าใจอยู่นะอ่าเดี๋ยวตามวางไว้ไพ่ครับ นี่เปิดดวงให้จะได้รู้ดวงชะตาเราลัคนาเราไปอยู่ราศีธนูลอลิงก็คืออยู่ธนู ดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยแล้วนะ จากนี้ไปก็คือสามารถที่จะมั่นคง
อืม
มีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงแล้วเพราะดวงดาวดาวเสาร์เพิ่งจรออกจากอาทิตย์ของเรา
อ๋อ
พอเสาร์ออกจากอาทิตย์แต่คิดอะไรทำอะไรทำไปเถิดพ่อเปิดดวงให้ชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จ ถึงจะเหนื่อยเราก็เข้มแข็งอดทนไว้ ยิ่งราหู เทวดาประจำ ดวงชะตาเกิดของเราตอนนี้ดาวเสาร์เข้าไปอยู่เรือนราศีกุมก็คือไปอยู่เรือนคู่มิตรคู่ธุรกิจติดการงานอ่าคือเจอคู่ รักที่เข้ามาเกื้อกูลร่วมหุ้นก็คืออยู่แล้วเกื้อกูลกันดีนะคือนี้คือดวงชะตาอันนี้ตังครูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาท สวดคาถาเงินล้านให้ทุกวัน อันนี้เราไปเคลือบไว้เคลือบใส่กระเป๋าตังค์เผื่อเราไปเขียนแผ่นดวงสร้างพระอะไรพวกเนี้ยเราก็เขียนตัวเลขเราลงในแผ่นทองตั้งจิตอธิษฐานเอาดวงชะตาไว้ในสถานที่ที่เป็นมงคลเวลาพระไปสวดมนต์บรมปฏิโมกข์ก็เป็นการเสริมดวงให้เรา อันนี้ไปเคลือบไว้ อันนี้เอาไปตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเก็บไว้ เผื่อช่วงปิดทองฝังลูกนิมิตเราไปอธิษฐานจิตเอาไปฝากไว้ในใต้ฐานพระในหลุมลูกนิมิตก็จะเป็นการดี อ่าเดี๋ยวจะ ดูเหตุการณ์เราเคยมาหยิบไพ่แล้วใช่ไหมล่ะ
เคย
เคยมาหยิบที่นี่นะ
ค่ะเคยครั้งหนึ่ง
โอ้เคยครั้งหนึ่งงั้นก็จะดูเหตุการณ์ปัจจุบันให้เลย จะดูเหตุการณ์ปัจจุบันอ่าเพราะว่าถ้าเคยมาหยิบไพ่ก็จะไม่ดูพื้นดวงชะตาเพราะพื้นดวงชะตาเราเคยมาหยิบไพ่มาเปิดดวงแล้ว อ่า เหตุการณ์ปัจจุบันดวงช่วงครึ่งปีหลังดวงชะตาเราเป็นไงยิปซีคือกรรมใหม่นะสิบสองราศีกรรมเก่าวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยคือกรรมเก่าเราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยดวงชะตาเปิดทำอะไรทำไปเถิดทำแล้วประสบความ
อืม
กรรมใหม่ก็คือยิปซีเพราะว่าคือการกระทำ อ่าใช้มือซ้ายตัดครับ มือซ้าย
ค่ะ
อ่า
ตัดครึ่งหนึ่ง
ครับ ตัดแล้วแต่แล้วแต่ การสัมผัสตัดไพ่ ยิปซีคือการกระทำกรรมใหม่บางคนกรรมเก่าเราหมดทุกข์แต่การกระทำบางคนไม่อยู่ในกรอบศีลกรอบธรรมหรือทำอะไรที่มันผิดเอ่อ อ่านั้นมันก็จะทำให้ชีวิตมันไม่ได้ประสบความสำเร็จบางทีบอกว่าดวงดีทำไมไม่บอกว่าหมอบอกว่าดวงดีทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้มันอยู่ที่การกระทำของคนเราอ่า นี้กรรมเก่าของเราดวงดวงดีดวงเปิดแล้วทำอะไรทำไปเถิดทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
อ่าใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบเหตุการณ์ปัจจุบันให้เลย ร้อยยี่สิบสี่อยู่ที่สื่อที่จิตของเรา ราศีธนูลัคนาอยู่ราศีธนูมีความเป็นครูบาอาจารย์สูง อันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเทวดาที่เราไหว้มาอ่าเพราะว่าบางทีเราทำบุญอุทิศหรืออะไรพวกนี้ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้ก็ให้เทวเทพพฤหัสบดีมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะลัคนาเราอยู่ราเอ่อมาอยู่ราศีธนู เทพเทวดาประจำลัคนาหรือตัวตนเราก็เทพพฤหัสบดีก็ถูกต้องก็ได้แต่พระประจำวันเกิดหรืออ่า เทวดา วันเกิดของเราก็คือเทพพระราหูอันนี้ก็ถูกก็ถือว่าเรายังยังเป็นครูบาอาจารย์ได้ อ่ อุปสรรคปัญหาคนธนูคนมีนตอนนี้ดวงดีนะดวงถูกหวยถูกรีบปุบปับฉับไว คิดอะไรได้อย่างที่ไม่คิดคาดหวังเนี่ยคือดวงชะตาดีหมอดูว่าคนธนูช่วงนี้ดวงดี
อืม <chuckles>
ใครใครเข้าไปในตามอ่า YouTube โหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวหรือโหราศาสตร์ไทยไปยิปซีช่วงนี้จะถูกหวยกับหมอดูเยอะ งวดที่แล้วก็ถูกงวดนี้ก็ถูกอ่านี่คือ
อืม หนูไม่ผูกมา
อ่า
สองปีแล้ว <chuckles> เฉียดไปเฉียดมา
อ่าดวงเรา ดวงเราเริ่มดีแล้วนะ
มันมันมีแต่เฉียด <chuckles>
ดวงเรา ถ้าดวงเราเริ่มดีแล้วนะ เนี่ย เนี่ยหวยก็ลงไว้สามศูนย์ก็มาตลอดตัวช่วงเนี้ย แต่ส่วนมากคนที่จะเข้าไปถูกก็คืออ่า โหราศาสตร์ไทยพาไปชมเนี่ยอันนี้จะถูกเยอะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยคือคนคนที่ติดตามนะแต่ดวงชะตาเราดีแล้วนะ
ค่ะ
คิดจะลงทุนทำงานกิจการทำอะไรดวงดี
อ๋อ <chuckles>
คู่รักคู่ครองคู่มิตรเข้ามาธุรกิจเกื้อกูลดีตอนนี้ดวงชะตาดีเจอคู่ที่เข้ามาเกื้อกูล
อ๋อ
อ่า ธุรกิจร่วมหุ้นมีคู่ buddy partner ตอนนี้ไม่ต้องไปกังวลเพราะตอนนี้ดาวราหูดาวเสาร์เข้ามาอยู่ราศีกุมก็คือมาอยู่เรือนคู่มิตร
อืม อืม
ทำธุรกิจค้าขายความมา
ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านพอดีก็เลยมาค่ะ
เปิดเลยถ้าดูตามเก่าๆนะแต่ดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ทำอะไรที่จะเหมาะสมทำอะไรที่ประสบความสำเร็จตอนนี้ลุยได้ ตัวเราเองเป็นคนราศีกรกฎ ตอนนี้ราศีกรกฎก็คืออาทิตย์ของเราดาวเสาร์จรออกจากดวงชะตาดวงเปิดทำอะไรทำอะไรทำแล้วประสบความสำเร็จตนุอาใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ เนี่ยครับปัจจุบัน โอ้ดวงดีนะ อันเนี้ยใครที่ได้หยิบไพ่ได้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปุบปับฉับไวได้อะไรไม่คือว่าจะค้าขายอะไรก็ได้ตอนเนี้ยเงินทองเข้ามาไม่ขาดมือจะซื้อจะหาจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะตอนนี้คนราศีอ่ากรกฎธนูตอนเนี้ยตัวเราเองลัคนาอยู่ธนู อ่าลัคนาอยู่ธนูอาทิตย์ก็คือการงานอยู่ในตำแหน่งภพการเงินก็ถือว่าดีทำแล้วดีทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ตนุกระดุมพระอาดูการเงิน การเงิน The Temperance คือการสมดุลทำธุรกิจร่วมหุ้นความสุขความสำเร็จการโยกย้ายถ่ายเทเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งการถ่ายเทการเคลื่อนย้ายการเปลี่ยนแปลง
อืม
เปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นไปหาสิ่งใหม่ๆเข้ามามันเป็นการสมดุลทำธุรกิจร่วมหุ้นความสำเร็จมีคู่ครองคู่รักคู่เข้ามาเกื้อกูลมิตร
อืม
สหายเข้ามาค้าขายประสบความสำเร็จตนุกดุมพระสหชะ เดินทาง เดินทางเพื่อนฝูงทำธุรกิจร่วมหุ้นไพ่แห่งความสุขความเหน็ดถ้วยคืออ่าความรักความอ่า มั่นคงแต่อุดมสมบูรณ์แต่ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายก็คือจะโรคสุขสบายมากจนเกินไปมันก็จะมีโรคความอ้วนเข้ามาเนี่ยคือไพ่แบบนี้คือสุขความอ้วนแต่มันไพ่ที่ดีนะคนเรามัน
อ๋อ
อ้วนแล้วก็จะไม่สุขสบายดวงชะตามันดีแล้วมันก็คือ สุขสบายอ้วนเข้ามาแล้วแต่นุกระดุมพระจะชะพันธุ บ้านที่อยู่ที่อาศัย
หยุด
บ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์บ้านดีนะมีเทวดาปกปักรักษาทำเกี่ยวกับอะไรที่
อืม เพิ่งเข้าบ้านใหม่ไปเมื่อสองเดือน
เอ่อเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองโชคชะตาแคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งปวงไม่ต้องเป็นห่วงไพ่ใบนี้มันเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะไพ่พระฤาษีเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
อ่าเราอ่าอธิษฐานจิตขอพรอะไรพวกนี้ได้ไปหมดเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ก็จะเจอยาดีหมอดีรักษาก็ดีเพราะว่าไพ่เฮอร์มิสเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาตนุกดุมพระยะชะพันธุพุตตะ พุตตะโครงการโปรเจกต์โครงการโปรเจกต์ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เด็กเด็กถือดาบเด็กถือดาบนี่ก็บอกให้ทราบว่าถ้าเรามีโครงการโปรเจกต์เปิดกิจการเปิดร้านอะไรพวกนี้มันก็จะมีคนอิจฉา บุคคลใดที่มีคนอิจฉา พุทธองค์แต่ว่าความเจริญก้าวหน้าอยู่บางทีทำกิจการก็จะมีศัตรูมีคนคอยอิจฉาต้องฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำทำไปเถอะ ถึงจะเหนื่อยถึงจะมีอุปสรรคทำอะไรให้ถูกใจคนเป็นไม่ได้มันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหา แต่คนอิจฉากิจการงานเราก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองเหนื่อยเป็นเด็กต้องฝ่าฟันเชื่อมั่นในธรรมทำแล้วรวยตนุกดุมะยะทะมันทุพุตตะอริดูสตู โอ้ The World The World เป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จ ไพ่แห่ง มั่นคงนะการงานกิจการการค้าขายหรือบางทีการเดินทางติดต่อสื่อสารต่างชาติต่างแดนธุรกิจออนไลน์ได้นี่คือมันคงความหมายเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเพราะ The World เป็นเกี่ยวกับการต่างชาติต่างแดนตนุกดุมะยะทะบรรทุปุตตะอาริปัตตนิอาดูคู่ครองคู่รัก คู่ครองคู่รักเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ควีนถือเหรียญมันเป็นความหมายแห่งธุรกิจการงานคู่ครองคู่รักสนับสนุนเกื้อกูลไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองหามาได้เนี่ยลุยลุยแล้วรวยอ่าไพ่ใบนี้คือการงานกิจการเจ้าของกิจการความสำเร็จคู่ครองคู่รักเกื้อกูลได้ด้วย
อืม อืม อืม
ตนุกนุภะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะอ่าดูจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนของเรามันก็จะมีศัตรูศัตรูคู่แข่งอ่ามันก็จะมีศัตรูเขม่นเมนหน้าโดยไร้สาเหตุคนถ้าเปิดกิจการหรือทำงานมันก็จะมีศัตรูเป็นเรื่องธรรมดามนุษย์บรรณาห้ามไม่ได้ ตนุกดุมพะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะ ความสุขความในความสมหวังโอ้ The Emperor เป็นไพ่ที่ดี แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เหนื่อยนะ คนเราเมื่อมีธุรกิจกิจการมีภาระต้องรับผิดชอบมันเหมือนกับพระราชาพระราชาท่านมีภาระรับผิดชอบกับเหมือนกับเราจะเป็นเจ้าของกิจการมันก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยฝ่าฟันความสำเร็จมันเป็นของเราเนี่ยถึงจะเหนื่อยถึงอะไรก็เป็นของความ
อืม
ของเรา อ่าดู โชคลาภ เอ่อการงานก่อน การงานก็ดีนะพอไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายเกี่ยวกับ สถาบันการเงินหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลือเกื้อกูล โชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานงานเราก็เข้ามาเรื่อยๆไม่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจะเปิดร้านอาหารกิจการการค้าขายอาหารการกินอุปโภคได้เพราะว่าตำแหน่งอ่านี้คือทำอะไรที่คนกินแล้วมันจะสุข
ค่ะ
จะอ่ามีความสุขความสบายเพราะผ่านมามันจะอาจจะมีปัญหาพอช่วงผ่านมามันถ้าดูตามดวงชะตาของแต่ละคนนะนะมันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์ทับลัคนาเราทับทับอาทิตย์เราคือการงานเราช่วงนั้นมันก็ สองปีที่ผ่านมามันช่วงดาวเสาร์อยู่ทับอาทิตย์เรามันก็เหมือนกับ โควิดบ้างอะไรบ้างทุกคนตอนนี้มันจะหนักโควิดบางที
ใช่ค่ะเป็นใช่เพิ่งมา
จะได้
ผ่อนคลายช่วงหลัง
ลุยลุยแล้วรวยตอนนี้อ่าดูโชคลาภ
อ๋อ
โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธุรกิจเกื้อกูล ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีดวงเราไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องทุกข์ทนนะทั้งพระฤาษีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองโชคชะตาแคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งปวงเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเนี่ยเป็นไพ่เทวดาปกปักรักษาอาวินาศนะ เนี่ย ไพ่ใบนี้จิตผูกพันจิตก่อกำเนิดเด็กเขาอยากจะเกิดเขาก็อ่า มาเพราะฉะนั้นก็เวลาเราทำบุญหรืออะไรพวกนี้เราก็อย่าลืมทำบุญให้กับวิญญาณเด็กหน่อยเพราะมันจิตผูกพันแล้วก็จิตก่อกำเนิดไพ่ขึ้นมาสองใบ
อ๋อ
บางทีแท้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรพวกนี้หรือบางทีคุมกำเนิดมันก็เด็กเขาอยากจะเกิดมันบุญสัมพันธ์ตั้งแต่กันมาเนี่ยเราก็ทำบุญให้เขาหน่อย เพราะว่ามันเป็นจิตผูกพันทำแล้วก็จะดีหรือบางทีเราเลี้ยงกุมารทองมันทองอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้เลี้ยง
บางที ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงอะไรพวกนี้เราก็อย่าลืมทำบุญให้กับวิญญาณเด็กเร่ร่อนหน่อยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมันจะไม่มีอุปสรรคเพราะว่าของพวกนี้จะมานะเวลาดวงชะตาดวงเราตกดวงตกอับดาวเสาร์ทับดวงชะตานะมันก็จะพวกนี้จะเข้ามาแทรกซ้อนเราก็ทำบุญให้เขา กิจการงานเราจะได้เจริญรุ่งเรืองก็ไม่มีอะไรมากก็คือทำบุญให้กับวิญญาณเด็ก
<laughs> ค่ะ
หรืออันนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเอาดูบทสรุป อาหารการกินดีนะเพราะว่าไพ่บทสรุปเราเปิดร้านอาหารหรือเปิดภัตตาคารหรือเปิดร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารเปิดอาหารตามส่งตามสั่งอะไรพวกนี้อาหารเกี่ยวกับอะไรที่คนกินอ่ะพวกข้าวมันกุ้งมันไก่อะไรพวกได้หมดหรือข้าวขาหมูหมูหมูได้หมดทำแล้วรวยเพราะความสำเร็จ
อืม อืม
ไพ่ถ้วยนี่คืออาหารการกินเราทำถูกปากคนนะ
อืม
ถ้าดูตามไพ่ขึ้นมาเนี่ย The Temperance อาหารถูกปากหลับหูหลับตา บางคนอย่าลืมนะคนเราบางที เรียนขากรรมมาจริงๆหรือไปทำเกี่ยวกับอาหารอะไรจริงๆอ่ะ แต่ไม่ใช่ดวงชะตาตัวเองอ่ะทำไปมันก็ไม่ไม่เกิดประสบผลแต่เราทำเกี่ยวกับพวกนี้อาหารได้อันนี้คือถ้าดูตามอาชีพเรานะเกี่ยวกับอาหารหลับหูหลับตาทำไปเถอะ
ใช่เพราะว่าจะเปิด
เปิด
ร้านใหม่
เปิดร้านอะไร
ร้านข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
ลุยเลยลุยเลยตอนเนี้ยขึ้นเก้าถ้วยเต็ม เก้าถ้วยก้าวหน้าร่ำรวย
อืม
ดวงชะตาดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านที่เราอยู่มีดีด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะขายออนไลน์ก็ได้ขายอาหารออนไลน์ก็ยังดีเปิดขายที่ให้อะไรเนี่ยสั่งตามนะพอช่วงหลังๆเนี่ยพวกลูกค้าที่ดูดวงไปนะอย่างพวกพ่อคงพ่อค้าแล้วเราเราดวงมีถูกหวยด้วยนะโชคดีด้วย
อืม อืม
อืม
อืมดีหมดเลย
ดีหมดเลยดวงดีดวงเปิดทำอะไรทำไปเถอะทำแล้วดีแผ่นดวงที่เราทำให้เนี่ยที่หมอดูทำให้เราก็เอาไปเคลือบใส่ไว้ใต้ผ่าฐานอย่างนี้ก็หรือว่างั้นก็เราก็ไป
อ๋อ
เอาอย่างนี้ก็ได้ ว่างๆก็พากันไปสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรพวกเนี้ยหรือไปหลอมดวงเอาดวงตาลงไว้ในองค์พระก็ดี ดวงตาดีเอามีอะไรถามเพิ่มเติม
ไม่
โอเคไม่
ว่าจะถามเรื่องงานเฉยๆว่าจะเปิดร้านใหม่
เปิดเลยสนับสนุนเปิดเลยแล้วก็เสี่ยงโชคไว้ด้วยซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยเพราะดวงดีมันอาจจะได้มีเงินพวกนี้เข้ามา
เพราะว่าไม่ได้ไม่ถูกตั้งแต่คลอดลูกมาก็ไม่เคยถูกเลย
อ๋อไม่ได้ถูก
<laughs> มีแต่เฉียดเฉียดคือ เฉียดตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่ก็ มันซื้ออีกงวดหนึ่งก็ออกอีกงวดหนึ่งมันตั้งแต่คลอดลูกชายมาก็
ไม่เป็นไรตาม
ไม่เคยถูกเลย
ตามโหราศาสตร์ไทยพาไปชมหมดแล้วกันนะเพราะว่านี้ก็ เอฟ ซี ที่ซื้อลอตเตอรี่ ที่เนี่ยถูกเนี่ย เนี่ยแม้แต่หมอดูนี่ก็เรียกถูกแล้วถูกอีกหรอกหมดอันนี้คือขอไว้สามงวดที่ที่งานเนี่ยอันนี้ก็ออกมาแล้วสามแปดเก้าเก้าศูนย์เก้าอะไรมามาหมดแล้วที่ที่หัวที่ที่ เขาไปกดติดตามเผื่อบางทีเราจะมีบุญสัมพันธ์กันเพราะว่าดวงชะตาเราก็เป็นคนลัคนาธนูหมอดูก็ธนู
อืม อืม
ช่วงนี้ เอฟ ซี ที่อยู่อ่าที่คอยติดตามว่า ได้โชคเยอะ หรือเป็นเพื่อนใน Facebook อะไรพวกนี้เพราะช่วงนี้ก็หมอดูก็จะไปสร้างโบสถ์สร้าง
อ่าอันนี้อันนี้เพจของพ่อหมอใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือ YouTube ทำ
อ๋อ
YouTube ไว้มันจะมีโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีสำหรับเช็คดวงดูดวง
อ๋อ
แล้วก็โหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวเนี่ย สำหรับ ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวัดเวลาชักชวนคนไปทำบุญแล้วก็พายชมสำหรับคนที่ตามเรื่องเกี่ยวกับโชค เสี่ยงดวงอะไรพวกนี้บางคนไม่มีไม่มีจะซื้อหวยอะไรพวกนี้ก็เข้ามาดูได้ คนที่ติดตามก็ได้เยอะ
ค่ะ
เราก็ลองลองดูนะเผื่อดวงเราชะตา อ่าตอนนี้อาทิตย์ของเรามันเป็นไพ่ อ่าหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญก็เงินเงินเข้ามาไม่ขาดมือจะซื้อจะหา บางทีมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับโชคเราอยู่กับการงานเราด้วยขายแล้วรวยอ่าเดี๋ยวดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่ง นี่คือเซตสุดท้าย อายุเราสามสิบปีกับสี่เดือนยี่สิบเก้าวัน เอ่อถ้าดูตีวัยตีวัยแห่งความ มั่นคงตอนนี้ โควิดโควิดถ้าถามว่าโรคภัยไข้เจ็บโควิดดาว ดาวมฤตยูก็ออกจากที่อยู่ราศีเมษไป โรคภัยอาเพศหมดไปแล้ว แต่มันก็มีราหูที่เข้ามาอยู่คุมใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบใบ เพราะฉะนั้น เทวดาประจำตัวเราก็คือเทพราหู ของ อ่า มึนเมามัวเมาทำให้คนหลงไหลเนี่ยอาหารเปิดร้านอาหารเปิดภัตตาคารเนี่ยก็คือราหูอยู่แล้ว ความโลภของมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดอยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่น พระประจำวันเกิดของเราคือพระปางพระป่าเลไลนะ จงเข้าใจไว้ อ่าพระปางพระป่าเลไลเป็นพระประจำคนเกิดวัน อ่าพุธกลางคืน ก็ลองลองหาพระประจำวันเกิดมาไหว้บูชาหรือว่าเราไปไหว้พระประจำวันเกิดก็ดี ชีวิตจะได้นี่คือราหู ช่วงราหูคือความโลภของมนุษย์ไม่คือราหูเนี่ย ให้ทั้งคุณทั้งโทษนะราหูเนี่ย ท่านเป็นยักษ์ ท่านเป็นเอ่อ เป็นยักษ์ แต่ ท่านเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ก็บอกไว้ก่อนว่าคนเราเวลาไปไหว้ราหูเปิดร้านอาหารเปิดกิจการหรือของที่เทาๆทำไมไป วันราหูย้ายอ่ะทำไปไปไหว้ไปขอพรทำไมถึงประสบความสำเร็จราหูอูมึงเดือดร้อนมาเลยกูให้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 แต่เทวดาประจำอ่าแต่ถ้าเทพพระฤหัสบดีก็จะไปอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระที่อยู่ในกรอบศีลกรอบธรรมเป็นพระที่ อ่าจะพิจารณา หาความดีคนก่อน เออมาขอพรอย่างเงี้ยเออทำมาทำอะไรมาดีบ้างอ่ะพระฤหัสบดีท่านจะคิดคิดเยอะคิดนานแต่ราหูเนี่ยขอปุ๊บได้ เราว่างๆเราก็ไปไหว้เทพราหูได้วัดศรีสะทองหรืออะไรพวกเนี้ย ทำได้ อุปสรรคปัญหาถึงเวลามันก็จะคลี่คลาย อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย โอ้ บ้านเราดีนะนี่พูดถึงบ้านดีนะที่อยู่นะมาทุก
บ้านใกล้ศาลเจ้าใช่เพิ่งปลูกใหม่
ละ ละมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาศาลเจ้าที่ไหน
เออ ศาลเจ้าลงหีบ
ละเออ
นั่นนั่นสิ
เทวดาเราไปไหว้ จุดธูปขอพรอะไรบ่อยๆเนี่ยดีที่ไหว้เลย
เออ จะมีศาลเจ้าอยู่ข้างๆ <laughs> ไม่ไกล
ละ เนี่ยเป็นเทวดาที่อยู่เกื้อกูลบางทีถึงเราจะมันเป็นบุญสัมพันธ์กันมา แล้ว แต่เด็ก เด็กวิญญาณเด็กก็ยังนั้นทำบุญให้เขาหน่อย
อืม
เออ ทำบุญให้เขาหน่อยโอ้ ดวงตาเราไม่อยู่แค่นี้นะสามสิบถึงสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเนี่ยเป็นกิจการขนาดใหญ่นะเป็นไพ่เจ้าสัว เพราะฉะนั้นดวงชะตาเราเนี่ยช่วงอายุช่างอนาคตไม่แน่นอนนะก็บอกไว้ก่อนมันอยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าเราทำขยันเราก็สามารถที่จะมีกิจการมีบ้านขนาดใหญ่ด้วย เพราะว่าอย่างนี้คือเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ขยับขยายร่ำรวยเนี่ยเป็นไพ่นั่นเนี่ยคือมีห้างร้านภัตตาคารใหญ่ได้เนี่ยเพราะดวงชะตาคนที่จะหยิบได้คิงถือไม้เท้าคิงถือเหรียญขึ้นมาช่วงตีไวเนี่ยมันก็ไม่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 ค่อยมีหรอกคนบางคนเนี่ยก็ยังมีการล้มการหมดการอะไรมันอยู่ที่บุญเราทำด้วยเราก็ทำบุญ การทำบุญเงินทองก็ซื้อบ้านนี่แหละดี ซื้อบ้านเป็นอสังหาไว้เพราะว่าเงินทองที่เราหาได้จากหยาดเหงื่อแรงกายเป็นงานซื้อบ้านซื้อกิจการเนี่ยเงินทองหมุนเงินก็คือซื้อไปขายมา เอาไปลงทุนหมุนเงิน ดวงตาดีนะพูดเจรจาได้ด้วยพูดพูดแต่สิ่งดีๆไว้เป็นไพ่แห่งการพูดศักดิ์สิทธิ์ อ่าเพราะให้นี้ พูดอะไรมักเป็นไปตามปากเนี่ยความสุขความอุดมสมบูรณ์
อืม
ความสุขครอบครัวอบอุ่นรวมมูลบทสรุปช่วงตีวัยอายุเราไปไกลนะ เพราะฉะนั้นบุญวาสนาคนเราเกิดมาบางทีอ่ะ คนบางคนเนี่ย ทำแต่งานไม่เคยคิดจะทำบุญถึงเวลามันก็หมดนะเพราะว่าบุญก็จะเราทำบุญไว้มีโอกาสว่างๆก็ไปทำบุญสร้างวิหารทานสร้างอะไรไว้เป็นสร้างบุญบารมีมันก็ไปเสริมสร้างความดีให้เราด้วยดวงตาดีลุย ลุยแล้วรวย จากนี้ไปเพราะดาวเสาร์จะจรออกจากดวงชะตาแต่ละคนนะมันก็ใช้เวลาสองปีครึ่งซึ่งเพิ่งจะจรออกจากดวงชะตาเราเมื่อ เดือน จำไม่ จำไม่ได้เพราะว่าออกมาไประยะหนึ่งแล้วแหละ ก็ประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์จรสองเดือนหรือสามเดือนก็จำไม่ได้ดวงชะตาดีลุย
อืม
ลุยแล้วรวยแผ่นดวงเอาพกไว้ไปไหนไปไหนที่มีดวงติดตัวนะอ่าขอให้โชคดีลุยเลยทำดีครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุยช่วยกันเสริม อันนี้แฟนหรือพี่สาวพี่ชาย
แฟนค่ะ
นี่แหละเกื้อกูลกันด้วย
อื
มันเป็นบุญเกื้อกูลหนุนกันมา
ม
ลุยกันช่วยกันทำมาหากิน ว่างๆก็ไปสร้าง บุญไว้เยอะๆนะขอให้โชคดี
อ่า